ซื้อน้ำยามา เบิดเป็นแสนแล้วแต่น้ำยา พี่สาวขึ้นไปเชียงรายลงมามือนี่มาแต่นอกยิ่งคุณเลยคนหนึ่งร้อยไป ไปกราบเรียนอาจารย์ ตาตาเรียนตา
แต่ว่า พอได้เฮ็ดอีก
ครับ การนำให้มาตรฐานมันจึงสิบ่ตาย บาดนี้อันเทิงๆรายงาน ที่ว่าปูกระเบื้องหันผมหันจากปูเพราะว่ามันแตกหล่อนเคาะมันอยู่ควักควักควักผมเลยเอาสลิงอัดกาวเข้า ปล่อยดันเข้าดันเข้ามันไล่น้ำออก กาวที่เข้าไปแทนที่ บาดนี้มื้อนี้อัดไว้มื้ออื่นไปเคาะมันบอกกวก กะแปลกมื้อนี้อัดไว้มื้ออื่นมันแห้งมันบอกกวกกวกกวกกะแปลว่ามันติดมันอยู่ ผมเลยสั่งน้ำยามาถาแต่ฟ้าเปิดก็นำเลย มื้อใดฝนบ่ตกนำ ตอนนี้เลยตัดสินใจสิกางเต็นท์เทิงหลังหลังเทิงหลังคาเลย เฮ็ดเป็นหลังคาเบิด มันจังเฮ็ดงานได้ เดือนหนึงแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียก บ่เฮ็ดหยังยึกก็ว่าฝนบ่ตื่นยึกว่าฝนบ่ตื่นเลยตัดสินใจเอาผ้าใบมากางเอา
ก็เป็นเหมือนกัน
ครับมันจังเฮ็ดงานได้ เดี๋ยวผมคืนพิจารณา
แต่ละแต่ละชั้นวัดวัด
ครับแต่สิหยอดกาวก่อน แม่นเฮาไปปูทับทั้งใต้เพิ่นก็ร่อน
นะเพราะว่ามัน
ได้ ก็สร้างตามหันแต่ว่า เฮาเฮ็ดทางยาวเฮาจังมาตัดตัดให้มันออก ให้มันออกแบบ คือจังใจแมงมุมคือทางใต้ล่ะครับ จังปูออกแยกออก เห็นว่าหลวงตาขึ้นว่าจะให้ปูกระเบื้องแต่ว่าบ่ทันได้ปู ให้ไปหยอดกาวแล้วก็สิไล่ ไล่ตรวจ ตรวจให้แน่นก่อน จังสิปูถ้าสิปูก็ขอ
อืม
อยู่รถอยู่รถ
คอยไปไกลๆบ่ไปนำเลย จะ ปัด ปัดไปเห็นพวก บ่ไปนำมันนั่งดึกมันยังไปนำไหน
มันบ่ไปนำแต่ว่ามันทางไปเห็นอยู่หุ่นแม่นบ่
เออ
จังมันไปยังไหน
มันตามหลังคอย
บ่
ดนดนมันยังไป
โอ้ <laughs> ย่างไปน้ำก้น
มันคือสิฮู้จักจังว่าค่อยไปใส่มันก็ไปนะ